ตัวปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยมันทำให้ปัญหาการจัดการมลพิษทางอากาศมันไม่สามารถทำได้อย่างเกิดประสิทธิผล ปัญหามลพิษทางอากาศเนี่ยสร้างความเสียหายนะครับมากที่สุดในบรรดามลพิษต่างๆและที่สำคัญครับเข้ามาเร็วไปเร็วแต่สร้างความเสียหาย เพราะการแก้ปัญหานะครับควรจะต้องทำได้อย่างรวดเร็วทันการแต่การมีกองทุนเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจได้ว่าปัญหานั้นๆเนี่ยจะถูกแก้ไขได้อย่างต่อเนื่องปกติแล้วการออกแบบเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ในต่างประเทศเขาจะใช้เยอะมาก แต่ว่าประเทศไทยเองเนี่ยเรายังใช้กฎหมายที่เป็นลักษณะบังคับนะให้ปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบเยอะ นะครับมาตรการแรงจูงใจนะครับหรือหลักการที่เราเรียกว่าผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายโดยกลไกทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรายังใช้กันน้อยมาก
เป้าหมายอากาศสะอาดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ มาจาก Clean Air Act เหมือนกันที่ต้องประกาศให้ชัดว่าการบริหารจัดการเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็
ผมอาจารย์วิษณุ อรรถวานิชนะครับเป็นรองศาสตราจารย์นะครับอยู่ที่ภาควิชาเศรษฐศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โฆษกนะครับของคณะกรรมาธิการพระราชบัญญัติอากาศสะอาดครับ หลักการสำคัญจริงๆแล้วก็คือกฎหมายที่ดีจะต้องสามารถแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างได้นะครับซึ่งปัจจุบันเองนะตัวปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยมันทำให้ปัญหาการจัดการมลพิษทางอากาศนะครับมันไม่สามารถทำได้อย่างเกิดประสิทธิผลยกตัวอย่างเช่นนะครับหน่วยงานที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะปัจจุบันนี้นะครับประเทศไทยเรายังไม่มีนะครับเรามีกรมควบคุมมลพิษอยู่นะครับแต่ว่าอำนาจของทางกรมควบคุมมลพิษเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจัดการข้ามกระทรวงได้นะครับยกตัวอย่างเวลาเกิดการเผาไหม้ในพื้นที่เกษตรนะฮะหรือนะการปล่อยควันดำนะฮะจากภาคยานยนต์นะครับตรงส่วนนี้เองกรมควบคุมมลพิษก็ขอได้แค่ความร่วมมือนะครับซึ่งแตกต่างกับในต่างประเทศนะครับที่หน่วยงานที่เราเรียกว่า อี พี เอ Environmental Protection Agency นะครับหรือหน่วยงานปกป้องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาจะมีอำนาจนะครับในการที่จะแก้ปัญหาจัดการได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นเองนะครับเพราะตรงส่วนนี้ผมว่าเป็นอันแรกเลยที่เราจำเป็นจะต้องมีหน่วยงานอาจจะเป็นกรมควบคุมมลพิษเดิมนะครับแล้วเอามาปรับโครงสร้างของหน่วยงานใหม่นะครับให้มีอำนาจในการจัดการที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นนะครับและจะเป็นหน่วยงานใหม่ตรงนี้ก็แล้วแต่จะมีการคุยกัน ส่วนมิติที่สองที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับในฐานะนักวิชาการนะครับแล้วก็มุมมองในเชิงเศรษฐศาสตร์เองเนี่ยนะครับคือในเรื่องของกองทุนนะครับคือตัวกฎหมายที่ดีนะครับหรือกลไกเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องมีการจัดการโดยการใช้กองทุนนะเข้ามาช่วยนะฮะเป้าหมายของกองทุนก็คือเพื่อที่จะการันตีครับว่าการแก้ปัญหานั้นๆเนี่ยเราจะมีงบประมาณที่เพียงพอ เราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันการนะครับตรงส่วนนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ ต้องไม่ลืมนะครับว่าปัญหามลพิษทางอากาศเนี่ยเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าสร้างความเสียหายนะครับมากที่สุดในบรรดามลพิษต่างๆนะครับและที่สำคัญครับเข้ามาเร็วไปเร็วแต่สร้างความเสียหายนะครับสังเกตว่าเวลาฝุ่นมาไม่กี่ชั่วโมงนะครับคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับที่ป่วยนะหรือกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะครับก็จะได้รับผลกระทบเช่นกันเพราะการแก้ปัญหานะครับควรจะต้องทำได้อย่างรวดเร็วทันการ นะครับแล้วก็ต้องมีความต่อเนื่องด้วยนะครับถ้าเราพึ่งพางบประมาณแผ่นดินนะครับเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าแต่ละปีเนี่ยเราจะมีงบประมาณที่เพียงพอแล้วก็ต่อเนื่องนะหรือมันจะผันผวนมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่การมีกองทุนเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจได้ว่าปัญหานั้นๆเนี่ยจะถูกแก้ไขได้อย่างต่อเนื่องนะครับปัจจุบันนี้นะฮะก็มีกองทุนสิ่งแวดล้อมอยู่นะครับซึ่งกองทุนนี้เองปัจจุบันก็ยังมีปัญหานะครับเพราะว่าในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินเอามาใช้นะครับหรือตัวงบประมาณที่มีอยู่ในกองทุนเองเนี่ยนะครับก็อาจจะมีไม่เพียงพอนะครับในการจัดการกับการปัญหาตัวมลพิษทางอากาศนั่นเองครับ จริงๆมีแบบอย่างที่ดีหลายประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซีกสหรัฐอเมริกานะครับหรือซีกทางด้านสหภาพยุโรปหรือซีกทางด้านญี่ปุ่นเยอรมันนะครับหลายๆที่นะครับเขามีเขาเรียกว่ากลไกสิ่งเหล่านี้นะครับคือปกติแล้วการออกแบบเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ในต่างประเทศเขาจะใช้เยอะมาก แต่ว่าประเทศไทยเองเนี่ยเรายังใช้กฎหมายที่เป็นลักษณะบังคับนะให้ปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบเยอะ นะครับมาตรการแรงจูงใจนะครับหรือหลักการที่เราเรียกว่าผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายนะครับนะโดยกลไกทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรายังใช้กันน้อยมากนะครับซึ่งในต่างประเทศเขาใช้กันเยอะนะครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการจัดเก็บเงินนะครับนะเข้ากองทุนเหล่านี้นะครับเช่นเรามีการจัดการนะจัดเก็บค่าธรรมเนียมนะครับนะของการปล่อยมลพิษใช่ไหมฮะถ้ามันมีการปล่อยจะมีการจัดเก็บขึ้นมาเงินตรงนี้ก็จะไหลเข้ากองทุนนะครับแล้วสุดท้ายเงินนี้ก็ไม่หนีไปไหนฮะก็จะเอากลับเข้าไปสู่การแก้ปัญหามลพิษทางอากาศนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นการจัดเก็บทำให้ผู้ก่อมลพิษเขาได้รู้สึกตระหนักครับในเชิงเศรษฐศาสตร์ว่าเขามีต้นทุนในการปล่อย ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยนะครับนะทุกคนก็จะปล่อยมลพิษทางอากาศ นะและสร้างผลกระทบไปสู่คนอื่นโดยต้นทุนที่เป็นศูนย์ เพราะทำยังไงที่จะให้ผู้ปล่อยมลพิษมีต้นทุนในการปล่อย เมื่อมีต้นทุนมันจะกระทบเงินในกระเป๋าเขาแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนะเขาจะลดการปล่อยมลพิษลงครับนี่คือหลักการที่เป็นหัวใจสำคัญมากนะครับอีกหนึ่งอันที่สำคัญมากๆเลยคือเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์นะในตัวพรบเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์เข้ามาเสริมควบคู่นะครับกับกฎหมายกฎระเบียบที่เป็นลักษณะบังคับให้ปฏิบัติตามอยู่แล้วนะครับหลักการง่ายๆครับในเชิงของกฎหมายที่เราออกแบบเนี่ยมันควรจะต้องมีลักษณะคือความยืดหยุ่น ทำยังไงที่จะให้ผู้ก่อมลพิษนะมีเครื่องมือที่ยืดหยุ่นมากที่สุดกับตัวเขาเอง เพื่อสุดท้ายนำไปซึ่งอะไรฮะ ต้นทุน ถ้าต้นทุนของผู้ก่อมลพิษต่ำที่สุด เขาจะมีแรงจูงใจในการปรับตัวเพื่อลดมลพิษนั่นเอง แต่ถ้าเกิดสมมตินะฮะต้นทุนเขาสูงมากนะครับเขาจะไม่มีวันครับที่จะปรับตัว เพราะผมว่าตรงส่วนนี้เนาะเราต้องเข้าใจผู้ก่อมลพิษด้วย เราต้องมองอย่างฉันมิตรนะครับนะเริ่มจากความเข้าใจนะครับแล้วก็หาทางช่วยเหลือนะครับก่อนที่จะไปลงโทษ หลักการทางกฎหมายคือต้องมีทั้งการให้แครอทใช่ไหมฮะนะหรือการให้ไม้เรียวนะ stick carrot and stick ต้องใช้ควบคู่กันครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุตินะครับ อบอกว่าถ้าคุณปล่อยนะมลพิษออกมาเนี่ยนะครับจะมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมนะอาจจะเป็นจำนวนบาทต่อตันนะจำนวนหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับผู้ก่อมลพิษก็จะดูแล้วว่าเขาจะปล่อย หรือเขาจะเลือกลงทุนบำบัดเอง ถ้าเขาลงทุนบำบัดเองสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะเขาจะต้องลงทุนติดตั้งซื้อเครื่องจักรเครื่องมือในการบำบัดต้นทุนเท่าไหร่ ใช่ไหมครับกับถ้าเกิดเขาจะควักเงินเพื่ออ่ะไม่ต้องลงทุนบำบัดละจ่ายค่าธรรมเนียมไปเลย สิ่งที่เขาจะต้องคิดคือทางเลือกไหนนะที่เหมาะสมและต้นทุนถูกที่สุดผู้ก่อมลพิษที่เป็นโรงงานขนาดใหญ่ยกตัวอย่างนะครับกับโรงงานขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี นะกับรายใหญ่ขีดความสามารถในการปรับตัวไม่เหมือนกัน เพราะถ้าเกิดเราใช้กฎหมายกฎระเบียบนะที่ทำอะไรที่มันลักษณะเหมือนเหมือนกันคำถามคือแล้วธุรกิจขนาดเล็ก เขาจะมีขีดความสามารถในการปรับตัวสู้หน่วยธุรกิจขนาดใหญ่ได้ไหม แต่การที่เราใช้มาตรการจูงใจในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะช่วยครับทำให้เขาหมายถึงว่าธุรกิจไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่ ได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับตัวธุรกิจเองตรงนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นหลักการในเชิงเศรษฐศาสตร์ทฤษฎีมีบอกอยู่แล้วครับว่าการใช้มาตรการแรงจูงใจ จะเป็นมาตรการที่ช่วยทำให้ต้นทุนทางสังคมในการปฏิบัติตามนะครับต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับการบังคับตามกฎหมายกฎระเบียบครับ จริงๆก็มีครับผมในส่วนของร่างนะครับพระราชบัญญัตินะฮะอากาศสะอาดที่เป็นฉบับที่ภาคประชาชนเสนอนะครับตรงส่วนนี้เองเนี่ยเราก็มีการบรรจุนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของกองทุนนะครับอากาศสะอาด หรือในส่วนของตัวโครงสร้างขององค์กรใหม่นะครับนะหรืออาจจะเป็นองค์กรเดิมนะครับแต่มีการปรับโครงสร้างใหม่นะครับที่เราเรียกว่าองค์การอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพนะครับตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นกลไกที่สำคัญมากๆเลยนะฮะรวมถึงเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์นะครับที่ทางเครือข่ายอากาศสะอาดเองเนี่ยก็นำเสนอในส่วนที่มีความหลากหลายนะครับจริงๆแล้วในส่วนของร่างของภาครัฐเองนะฮะนำเสนอโดยหลายๆพรรคการเมืองก็มีนะครับในส่วนของเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์อยู่นะครับแต่ว่าในรายละเอียดอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ คือไม่กังวลในแง่ที่ว่าถ้ากฎหมายที่ดีนะครับและมี รายเนื้อหารายละเอียดครบถ้วนทำให้การบังคับใช้เกิดขึ้นได้จริง อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราเอาประชาชนนะฮะเป็นที่ตั้ง สิ่งที่ผมกังวลก็คือมีชื่อกฎหมายอยู่คือร่างพรบอากาศสะอาด แต่ไส้ข้างในเนี่ยนะครับปัญหาเชิงโครงสร้างยังไม่ได้ถูกแก้ไข ซึ่งสุดท้ายแล้วนะฮะมันมีบทเรียนในต่างประเทศเรียบเรียบร้อยนะครับว่าหลายประเทศเช่นอินเดียหรือหลายๆประเทศเนี่ยที่เขามีพรบอากาศสะอาดอยู่ แต่ปัญหามลพิษไม่ได้หายไป โอ้จริงๆแล้วณตอนนี้ถ้าไปลองเปิดนะฮะตัวแอปพลิเคชันนะตัวคุณภาพอากาศ ก็จะพบว่าอินเดียเนี้ย top อันดับหนึ่งนะฮะอยู่อยู่ใน top สิบ list นะฮะตลอดเวลานะครับก็หลักๆมันมีปัญหาหลายอย่างนะของอินเดียไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ถ่านหิน นะครับเขาก็ใช้ถ่านหินเยอะนะครับในการผลิตไฟฟ้าหรือในการหุงต้มต่างๆ ก็มีการเผาไหม้เยอะนะครับรวมถึงในแง่ของเกษตรเหมือนกันนะฮะคล้ายๆกับบ้านเราเลยคือปลูกข้าวใช่ไหมครับนะเขาก็เก็บเกี่ยวแล้วเขาก็เผาจัดการแปลงกันนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ประเทศไทยก็กำลังเจออยู่ ปัจจุบันนี้อินเดียนะครับก็ยังเจอหนักขึ้น แต่เขาก็เริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นจากในอดีตนะครับ เช่นในเรื่องของรถยนต์เนี่ยนะครับเมื่อก่อนเขาใช้มาตรฐานนะยูโรสามยูโรสี่นะล้าหลังประเทศไทยมาก ตอนนี้เขาสามารถกระโดดไปเป็นยูโรหกได้แล้วฮะภายในช่วงเวลา สาม ปีเท่านั้นนะครับในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยสิบกว่าปีแล้วนะเราเพิ่งขยับจากยูโรสี่มาเป็นยูโรห้านะครับยังไม่ทราบว่าอีกกี่ปีเราจะขยับไปเป็นยูโรหกนะนี่คือพัฒนาการที่ผมว่าเขาก็เริ่มเล็งเห็นว่าไอ้พรบที่เขามีอยู่มันอาจจะแก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับนะก็เริ่มมีการปรับปรุงนะครับพัฒนาที่ดีขึ้นครับ ก็ตอบยากนะครับ ต้องดูว่าเจ็ดร่างที่รวมกันนะครับ เราจะรวมกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันรวมถึงสาระสำคัญนะในตัวกฎหมายเนี่ยนะครับได้ เขาเรียกว่าเร็วขนาดไหนนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้ผมว่างานที่มีคุณภาพนะครับ ก็ต้องใช้เวลาระดับหนึ่ง